บุคคลใดๆในรายการโหนกระแสในวันนั้นเลยสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นก็เป็นเรื่องของบุคคลนั้นวันนี้ผมมีความสุขกับการทำมาหากินขายของจิ๊บจิ๊บจ่อยๆของผมไปเรื่อยๆ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
กระแส นะครับผมขออนุญาตไม่พูดถึง ไม่มีคอมเมนต์ไม่มี complain และก็ไม่มีสิ่งใดที่จะกล่าวจะเอ่ย นะครับหรือพูดถึงบุคคลใดๆในรายการโหนกระแสในวันนั้นเลย นะครับผมขออยู่ในโหมดแล้วก็อยู่ในที่ส่วนตัวของผม นะครับผมไม่มีสิทธิ์ไปวิพากษ์วิจารณ์ใดๆเกี่ยวกับรายการโหนกระแสในวันนั้นเพราะมันไม่ใช่เรื่องของผม ผมขออนุญาตที่จะไม่พูดถึงนะครับ และผมก็ ขออนุญาตที่จะไม่ไปพูดจาทับถมดูถูกถากถางใครๆหรือใดๆก็แล้วแต่ สิ่งใดที่มันเกิดขึ้นก็เป็นเรื่องของบุคคลนั้นไม่เกี่ยวกับผมนะครับผมนะครับไม่เกี่ยวกับผม ขออนุญาตไม่พูดถึงแล้วก็ถ้าเป็นไปได้รบกวนไม่ตั้งคำถามนี้กับผมนะครับผมจะไม่ตอบคำถามใดๆที่คุณกำลังพิมพ์มานะครับแล้วก็จะไม่อ่านแล้วก็จะไม่เอ่ยอะไรอีกนะครับขอบคุณมากๆนะจ๊ะ ผมขออนุญาตผมถามได้ไม่มีปัญหาแต่ผมขออนุญาตไม่ตอบผมขออนุญาต นะครับผม move on กับเรื่องตรงนั้นแล้วนะครับผมนะฮะไม่วันนี้ผมมีความสุขกับการ ทำมาหากินขายของจิ๊บจิ๊บจ่อยๆของผมไปเรื่อยๆนะครับผมนะฮะขอบคุณทุกคนที่เมตตาเนาะนะครับแล้วก็อยากจะอ้อนวอนบอกทุกคนด้วยว่า ในกรณีเหตุการณ์ในรายการในวันนั้นนะครับเมื่อได้ดูเหตุการณ์แล้วก็อย่าไปอินอย่าไปจริงจัง กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปโจมตีไม่ต้องไปด่าทอต่อว่าไม่ต้องไปทับถม มันก็เหมือนในกรณีของผมเนี่ยนะครับ มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วเราควรที่จะให้โอกาสกัน นะครับให้โอกาสได้ยืนได้เดินได้ทำมาหากินกันนะครับเรา เอาเวลาที่เราจะไปทับถมถมถุยหรือดูถูกถากถางหรือไปต่อว่าด่าทอเนี่ยนะครับมาให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะ นะครับมาให้กำลังใจกันดีกว่าผมว่ามันจะทำให้ เราจะมีความสุขมากขึ้นเนาะขอวอนทุกคนเลยไม่ต้องไปคอมเมนต์ดูอ่านเฉยๆพอแล้ว นะครับผมขอบคุณมากๆครับผม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ